สวัสดีครับ จากร้าน Success IT Center นะครับ วันนี้จะมีกล้องของ Vstar ตัวใหม่นะครับผมรุ่น ซี บี ห้าสาม นะครับ คือตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ไฟก็คือค่าไฟศูนย์บาทเลยตัวนี้นะครับผมสำหรับตัวกล่องที่จะให้มาด้วยนะครับผมหน้าตาก็จะแปลกไปนะครับ สังเกตว่าจะมีแผงโซล่าเซลล์ทาง Vstar ให้มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี หรือว่าสายชาร์จของกล้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวขาของกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ทุกที่ที่มี ไวไฟ ของบ้านถึงนะครับผมแม้กระทั่งหรือว่าจะส่องที่สวนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้สามารถทำได้ด้วยการไม่ต้องต่อไฟบ้านไปเลี้ยงของตัวกล้องนะครับผมข้อดีของตัว ซี บี ห้าสิบสาม นะครับแม้ก็จะมีตัวขานะครับผม แล้วก็จะมีสาย มีตัวขา มีฐาน มีพุให้นะครับ แล้วก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ให้กับสายที่ยาวพอสมควรนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวที่ใส่ Memory Card แล้วก็เป็นปุ่ม Reset แล้วก็ปุ่ม ถ้าชอบฝากกดติดตามและถูกใจในเพจ Facebook ของทางร้าน และช่วยกันกด Subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านของเราครับ สวัสดีครับ